แลนอะไรวะ
อยู่กับวาโลแรนต์นะครับ
แลนหน้าใครวะ อุ้ยอุ้ย
วาโลแรนต์นะครับ
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Valorant นะฮะหยอกหยอก ก็ <coughs> เองบอกว่า Valorant อ่ะนี่เกม Arsenal นะฮะมันคล้ายๆ Valorant นะฮะแต่ว่าอยู่ใน
เกมอัดคลิป
Roblox นะฮะ
อัดคลิปออกไปรุ่น
เห็นเป็นอัดตูดนี่แหละ
ได้เหรอ
ถ้าเห็นเป็นอัดตูดอันนั้นน่าจะแปลก
ผมคือพระครับผมคือพระครับ
นี่ครับนี่ไอซ์ทุกคนคนนี้ไอซ์เนี่ยปลาทอดเนี่ยนี่เนี่ยพระเนี่ยไอเนี่ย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 อันเนี้ย ปลาทูทอดอย่าลืมไปติดตามนะทุกคน อันนี้ชอบเล่นซองฮะ โอ้ยหมาตู่เลย ถ้ามึนๆหน่อยแสดงว่าผมมันโหดเกินอะ แบบผมแบบว่องไวอะครับได้20 บาทเองเกินไปปะ
นี่มัน มีอยู่กี่บาทแล้วตอนนี้อุ้ย2,000 แล้วตอนนี้
มีอยู่ 3,000 สีแดงครับสีแดง
Kill them all.
ไม่เริ่มก่อน
Make them suffer.
ผมดูไว้ฮะดูไว้ ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยเสื้ออะไรเนี่ย
ไป
ทำลายทำลายทำลายอัดครับแหวง เว้ยแหวงเดี๋ยวเว้ย เปลี่ยนปืน อือหือ แสบไส้ถึงซวงฮะ แสบไส้ถึงซวงทีเดียวเชียว
โอ้โหไม่มากันจากไหนวะ
แตกหนึ่ง ผมแต่
Hey,
โอ้โหโหนให้อยู่ไทเดน
got Excellent.
Excellent Excellent อัดหน้า เฮ้ยมีคนชื่ออาร์เซนอลเว้ย สงสัยชอบเล่นแบบนี้จนตั้งชื่อว่าอาร์เซนอล หรือไม่ก็ชอบทีมอาร์เซนอล ปืนบ้าอะไรวะเนี่ยอ้าวเฮ้ย สวยดิ แตกหนึ่ง ผมฆ่าได้5 คนแล้วทุกคน เนี่ยเอาไม่ทันละ
ไม่มีอยู่ด้านบนว่ะระวังด้านบนแล้วเธอระวังด้านบนด้านบนด้านบน
เขาอยู่ด้านบนเหมือนกันเนี่ย โอ้ย
ไอคนที่อยู่ด้านบนมันเอ๋อมากเลย
ลาดคิว หมายถึงมันลาดคิวเรา
เปล่ามัน
มาดิครับมาดิครับ ตาย
ใครที่แบบนี้ก็ขอโทษด้วยนะกันพอดีผมเล่นโหดเกิน
โหตายเลยเพื่อน โหทิปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งล้วงมา
อุ้ยอะไรวะ แม่งเบื่อปืนไอ้เนี่ยว่ะ ปืนแล้วไม่ ชักช้าว่ะ
ลอยขึ้นบนฟ้าเลยทุกคน ปืนอะไรวะน่ะ
อุ้ย ชอบปืนนี้ว่ะ
ตุยหลัง ตุยหลัง
อุ้ยด้านบนด้านบนด้านบน คนอยู่ด้านบนมันเอ๋อว่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นทุกคนยังไม่เห็นยังไม่เห็นเร็ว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  กระสุน โอ้โหมีคนลัดคิวอีกหมาตูดเลย
ทำไมเขาตกอันดับท้ายเลยวะ
อือหือ เจ็บเพื่อนโดนหัวแตก เนี่ยครับผมเด็ก ไม่ต้องพูดแล้ว
ไอ้หมา
ตูด
แม่ง เริ่มนี้มันเริ่มโหดขึ้นแล้ว
แตกหนึ่ง แตกสอง
ก็วิ่งไปไหนวะ
เอื้อ
ด้านบนอะเหมือนโหดตายเลย
เราก็เหมือนโหดอะ
แม่งเลยไม่ชอบปืนเนี่ย
เอื้อ
ยิงแล้วก็กระจอกเลยหน้า
หน้าหมู
อุ้ยอุ้ยชอบปืนนี้ว่ะ
อุ้ยงานเข้าแล้ว โอ้เปลี่ยนปืนเลยเหรอ เปลี่ยนปืน ทิ้งปืน เอื้อ
10 คิวแล้วครับ
ทิ้งปืนสวย
ไม่ปืนชัก
บ่าวนี่น่ากลัวจัง
ช้า ชักอย่างช้า
เออ อุ้ยอุ้ยตุยหลัง
อุ้ย
ไปตุยหลัง
ปืนชอบปืนนี้ว่ะ
ว้าชูตุ้มหัวแตกเลย ผมมายิงหัวแตกเลยไม่อยากจะโม้อ่ะผมมันโหดไงจะยิงหัวแตกได้มีคนแบบแค่หนึ่งคนเท่านั้นยิงหัวแตกได้ที่ผมบังคับผมโหดที่สุดในประเทศไทยอะครับ โม้ไปเรื่อย เป็นไงมีความเป็นไทยเกี่ยวข้าว โดนอีกโดนได้ไงวะน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยมันยิงอยู่นี่แบบปึ๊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 บเดี๋ยวดิ โอ้เปลี่ยนปืนแล้ว โอเคอย่างนี้ก็สวย
ปืนลูกซองแต่รูปร่างเป็นปืนกล
ได้
ไม่รู้ว่าปืน
รัวๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ อันดับ ที่โหลเลย อันดับอย่าพูดถึงเลยดีกว่าพอดีแบบโหดเกินเนี่ยเลยไม่อยากพูดถึงอ่ะอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่จริงหรอกอันดับศูนย์ อุ้ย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  ฮัลโหลทำไรหรอ เนี่ยเรา
อุ้ยโอ้โห
ทำอะไรหรอเนี่ยคนชื่ออาร์เซนอลอีกแล้วอ่ะ กี่โมงแล้ววะ
โหอดตัวตึงเลย
กี่โมงแล้ว4:02นะฮะอัด4:02เรียบร้อย XXX Toxic Kin อันดับหนึ่ง XXX อะไรนะ
แค่นี้ก็ยังดีนะ แค่นี้ก็ยังดี18คิวอะดีแล้ว
ตอนนี้ นี่
อยากให้มันเป็นตัวละครของเราอ่ะ ผมคือผ้าอยากให้
คงเท่เลยอ่ะผมมันแบบดูไว้อ่ะดูไว้มายิงปืนอ่ะ
ผมพระมายิงปืนอ่ะไม่มีใครทำ
มีแต่คนบ้าที่ทำอ่ะ
อ๋อดิ
เฮ้ยปืน
ปืนรัวว่ะใช่ปะ
เออ ปืนสตาร์คสโตน ด่านนี้ผมถนัดอยู่นะ โดยเฉพาะไอ้ด่านมังกี้ไทม์อ่ะแต่นี้ไม่ใช่ไงอะไรนั่นเนี่ยมาแล้ว เป็นไงเขาพูดว่าถนัดปุ๊บไม่ถนัดเลย ไอ้บ่าวนี่มันหัวโล้นนะ
อุ้ยแม่งเมื่อกี้เล่นซองเยอะเกินไปหน่อยอะแม่งติดซองไปเลย
ว้าย กลับตัวกลับใจก็คงไม่ทันแล้ว
ล้างใครได้แล้วจ้ะ
เธอคงไปชอบเขาอะไร
โทษทีเมื่อกี้ผมล้าไป เฮ้ย โดนไอ้นั่นเองโดนไอ้นั่นฆ่าตายเหรอ
ประยุทธ์ ไม่รับไม่ง่วง อยากรู้ยังครับ
ปืนยิงไฟครับ
ล่วงจริง
นี่คือปืนยิงไฟ
ไอ้
โอ้โห ยิงกันยังไงวะโคตรแม่นเลย
สวย
เออถ้าคิวเดียวก็ยังเฮ้ย5
แตกหนึ่ง
คิวแล้วว่ะ
เอ้ยปืนยิงไฟเหรอวะ
เกินไปเปล่า
ไอ้5 คิวแล้วเกินไปเปล่าเพื่อนนายไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
อุ้ยได้เฉยตายพร้อมกันเลยอ่ะ โคตรดี อุ้ยนี่มันปืนระเบิดในตำนานเลย
ปืนอะไรวะเนี่ย
ผมชอบปืนระเบิด
กองโคตรดี
ยิงทีเดียวโดนอัดตูด
ไอ้บ่าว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 หัวโล้นอ่ะ อัดหัวแตกหนึ่ง
วางปืน
เอื้อ รู้แล้วปืนอะไรยากสุดปืนไฟ
ถ้าแม่งไม่ใช่มังถ้าเป็นมังกี้พามนะผมยอมเลย
เนี่ยยากเกินไปป่ะสวยได้ปืนใหม่ละ
ปืนกล้วยปืนอะไรวะ
ปืน
ขอปืนกล้วยอัดตูด
มังคลา
มาใครก็ได้ขออัดตูดหน่อย
เอื้อ ใจเย็นเพื่อนนะอย่าเกเรดิเพื่อน เดี๋ยวเราวอร์มก่อน
อยู่ไหนข้างบนอ่ะข้างบนใช่ไหม
โอเควอร์มไปลุย วอร์มอะไรวะนี่อันนี้กูวอร์ม เป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่โดนมันแกไม่โดนเลย
อุ้ยโดน
เป็นไงไม่น่าวอร์มเลย วอร์มแล้วเออกว่าเดิม
โอ้โหปืนกล้วยยิงกันดีจริง
โอ้ยไม่มีคนใช้ปืนระเบิด เอื้อตาย โอ้ยไอ้ได้8
กูเนี่ยแหละ
คิวแล้ว
เองอะ
ไม่บอกมันไม่ขึ้นอ่ะ เออโอ้โหมันตุยหลัง เกินไปเป้าอ่ะ
ล้างใครนะอยู่
ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าผมวัยรุ่นตอนคลิปแล้วอ่ะ เป็นไงเอาตัวลูกซองอ่ะลูกซองอ่ะ
อัดตูดไอ้หนูนี่
จากไหมเอ้ยเดี๋ยวปืนกล้วย What the fuck
ปืนกล้วยไม่ ดี ถึงมันจะอัดตูดได้ก็ เหอะ
What the heck
ตูดอัดทีเดียวแม่งกลาย เป็นโจ๊กเลยอะ
What the heck โอ้โหปืนกล้วยโคตรช้าเลย reload ช้ามากเลยทุกคน ผมลองยิงดูนะ หาศัตรูก่อนนี่
11 คิวแบบไวๆ
ตุ้มนี่ อ๋อมันเป็นปืนระเบิดนะ
12 คิวแบบไวๆ
ไวๆอร่อยวะ
อร่อย
อุ้ยข้ามาหามันเลยตู้เป็นไง
กินกับ
อันน่ะมี skill อุ้ยเดี๋ยวแต่เลือดอะไม่ได้
กระโดน
แต่เลือดไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ปืนไม่ยิงไม่โดน
ต้องการยา สวย
มาหลบอย่างฮาคิสังเกต
เอาเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ตาย
ล้างใครได้ละ ว้าวฟักทอง
เออต้องบินอย่างนี้ยิงยิง
ฟักโย ฟักโย
โอ้โหมันยิงได้ไงวะเนี่ยมันเห็นได้ไงวะ เป็นไง ยิงเลยนะมันไม่ผลอะไรนะจำไว้อุ้ยปืนกล้วยปืนบางหนาวมุ้ย
อุ้ยเอาคิวไวจังวะ เองได้เท่าไหร่เองได้กี่คิวแล้วอ่ะ
ศูนย์ หยอก
น้อยจังเลย
ไม่รู้มันไม่บอกอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะบินมา
ก็เองยิงไม่ถูก
ใช่ผมไม่ติด top ไงผมไม่ติด top เหมือนพี่ไอซ์อ่ะ พี่ไอซ์หล่อเท่อ่ะเป็นไง
อุ้ยอุ้ยอ่ะ
โอ้หัวหลุดเลย
ตกน้ำตายอ่ะไม่อยากจะโม้อ่ะผมตกน้ำตาย
ปืนอะไรวะเนี่ย ตกน้ำตาย
เกมนี้ระวังตกน้ำตายด้วย
ใช่เพราะมันมีน้ำ
มันจะตายเยอะเพราะตกนี่แหละ ใครที่ไม่ชอบด่านไหนก็พยายามตกน้ำตาย
ก็เดียมจริง
ไม่ชอบด่านอะไรตกน้ำตาย ชอบด่าน
โอ้โหหันมาปุ๊บตายเลย
อุ้ย10 คิวแล้วล่ะอะไรล่น
โอ้ยปืนอันโบราณนะ ปืนโบราณนะ
มันไม่ปืนพกไม่ดีเลย
สวย ปืนโบราณผมเลยโคตรชอบเลย เป็นไงหัวแตกเอ้า เต้นต่อ
11อุ้ยเองหายไปเลยอ่ะ
เพราะว่าแบบนี้มันไม่คุ้นๆไงมันเลยแบบกระจอกอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบนี้แหละอุ้ยมังกี้ไทม์
ไปเต้นโล ดูมังกี้ไทม์
อย่า
อุ้ยเกือบมังกี้ไทม์
นั่นไง เฮ้ยเออไม่ hard mode เหรอโหมดยากเหรอ
เกือบ ไม่เป็นไรหรอก ก็ยังดีกว่ามังกี้ไทม์อ่ะ เอาเว้ย
อ้าว ไอ้อยู่สีฟ้า
เปล่า เปล่าเปล่าเขาตอนนี้เขาออกมาแล้ว อ๋อกดผิด
รอรอรอ รอมันมีสีขาสีขาเดินมามันจะหมุนตุบตุบตุบ อุ้ยปืนอะไรวะนี่ ลูกซอนมาแล้ว ลูกซอนเข้ามือลูกซอนเข้ามือ ชักกระสุนกระสุนกระสุนชักกระสุน สวย เออ ล่วงฮะ
ปืนอะไรไม่รู้เนี่ยมีแต่ปืนปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลย
เฮ้ยไอ้5 คิวแล้วไวยังวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขายิงมั่วๆก็ตัวได้
ยิงมั่วๆก็รวยได้ฮะ เขา6 คิวแล้ว ยิงมั่วๆครับ อุ้ย
เฮ้ยไวจังวะ เฮ้ย เฮ้ยตัวตึงแล้วว่ะเฮ้ย
เรียบร้อยอุ้ยตกใจหมดอุ้ยไอ้ตัวตึง เดี๋ยวคอยดูมันจะมีคนโค่นบัลลังก์ตัวตึง
เหมือนแบบนี้ไม่ชอบ อ้าว <laughs> นั่นไง
หัวเต็มเต็ม นั่นไงโค่นบัลลังก์ตัวตึงแล้ว เนี่ยโคตรยากเลยต้องหาคนอ่ะ สไนอีกแล้ว อะไรอะไรก็สไน วันๆอยู่กับสไน เบื่อสไน
ระเบิดดิระเบิดดิ
ถ้าเป็นบาเลียจะไม่ถ้าเป็นบาเลจะไม่ว่าอะไรเลย วาย
ไม่ใช่โหมดที่ว่าจบเกมแล้ว
เมื่อกี้ตรงเป้าเลย เฮ้ยเกิดตรงเนี้ยแก้ว อย่า เต็มหัวไม่โดนหรอกเมื่อกี้นะ
เฮ้ยตัวตึงแล้วว่ะ
โอ้ยมันเห็นเดี๋ยวเวลาลงชาร์จ
ยก
ตาย
พลังของข้าจงจำเอาไว้ไลเนอร์
นี่เนี่ยว่าจะสไนอีกอะ สปริงฟูดนั่นไงว่าละสปริงฟูดเดี๋ยว เต็มหัว ฮะ
Wow, you blew his brains out. Nice.
อ่ะเอาของฝากให้อ่ะ สวยได้ปืนใหม่แล้วปืนอะไรวะเนี่ยให้เขาได้ปืนทองเอ๊ะ วาย ตาย เฮ้ยชื่อผมหายไปไหนทุกคนอ๋อ ผมตัวตึงฮะ อาร์ตตัวตึงเอง บาเลนเจียไออาร์ต ไออาร์ตไออาร์ตไปไหนไปไหนไปไหน
hard mode ด้วยนะ
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ต
hard mode โคตรกระจอกเลยไอ้หน้าหมี
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ตเองไออาร์ตจะ ฆ่าทุกคน
Good shot.
โอ้โห
You got
ไออาร์ตจะฆ่าทุกคน
ระเบิดเต็มเลย
แล้วจริงระเบิดเต็มเลยเว้ย ระเบิดไป
หุ้ยแม่งโอ้โหตัวตึงจบกัน
ลืมค่ะ เกือบแล้ว I don't wanna be alone เรียบร้อย เอาระเบิดไปกินระเบิดทองคำ
You killed the stupid man with the knife. Good.
เฮ้ยเขาหายไปอ่ะ
โอ้ so สวยไอ้เคียวนี่เคียวทองคำเคียวทองคำเคียวทองคำ
เอาเอง ทำไมเขาเหลือ2 คิววะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
อาเชอร์
Why'd you let that happen?
คืออะไรเองก็หายไปด้วยอ่ะ
อย่า ของเขาว่าหาย
What What เฮ้ย นี่คือ map hard mode เหรอ อุตส่าห์จะตัวตึงแล้ว
โว้โว้
แม่งเกมใจดีให้คนอื่นชนะ
มีกระดูกมันมีกระดูก มันมีกระดูกได้กิน
Hey, you got him. Excellent.
บอกทุกคนเมื่อกี้คุยกับแม่ ทำลายช็อตนายช็อตกันผมเอง เอา เอ อื้อหาล่วงจากเพดาน สู่พื้น หายออกว่าวันนี้ออกไปเพื่อน
ออกออกออกระเบิด แม่งระเบิดใครตูมตามเยอะจังวะ
ไอ้ฟ้านี่ไงนี่ไงไอ้ตูดหมึก ร้อยเงิน เต็มหัว
You got his head.
เต็ม สวย เออทุกคนแล้วคิวผมหายไปไหนอ่ะมันบั๊กอ่ะ เกมดี เกมดี
ไม่ชอบปืนนี้เลยว่ะ
เขาเกลียดปืนสไนสุดๆเลย ตายอีกแล้ว ตายบ่อยอุ้ยธนู ตายว่าเล่นเลยก็ได้ โอ้มันชนะเต้นโชว์หนึ่งรอบ เฮ้ยยังไงติด top ครับ
ไม่เกมปัญญาอ่อนแล้วว่ะ
ติด top อะครับติด top อะครับฆ่าได้10ฆ่าได้13โอ้ฆ่าได้9ตัวติด top อะครับ
ไม่อะไรวะ
เออเมื่อกี้
เอาเฮ้ยเฮ้ยปกติเฮ้ย
เฮ้ย
เกมเฮ้ย
อะไร
ปกติเขาฆ่าได้ประมาณหลายคิวนะเว้ยแม่งทำไมเหลือ1คิววะ เฮ้ย
ไอเองใช้
เกม
skill ใหม่เหรอไอ skin ใหม่เหรอ
ใช่เบคอน
เบคอนคือเรานะ
หรอ
เดี๋ยวสักครู่นึง
อยากได้เหรอ
ไปทุกคน let's go
แบบ แบบอะไรวะ
Finish them quickly.
map finish man quickly quickly อะไรนั่น เย้ ชนเว้ย
เยอะแยะ
เอื้อตาย ตายเพราะอาร์เซนอล ชนเว้ย
แม่งแบบอะไรวะ
โอ้ยตายเอง เอื้อ ล่วงเลยอันนี้ล่วงเลย You look so pretty in your eyes.
ไอพร้อมลาซาเกโย
ซาเกโยเอ้ยเออเราเป็น Attack on Titan ทุกหน่วยเตรียมพร้อม
แบบอะไรวะ
ซาซาเกโยซาซาเกโยชีเตรียมพร้อมชีโต๊ดว่าซาซาเกโยซาซาเกโอ โอ้
ยังฆ่าไม่
เอือล่วงเลย
เขาไม่ชอบแบบนั้นเลย
fish ซาซาเกโอซาซาเกโอชีโตโนซาซาโอโซเลเตโมอิเมเอ๊ะ เขาเจอความน่าสนใจอย่างนึง เอ้ยไปไม่ถึง ไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไปถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน แต่ มันมีอยู่
มีเวลามาร้องเพลงไหมเนี่ย
ธรรมดาเอือด
จบเร็วจังวะ
แล้ววันนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยช่องเพื่อน
เฮ้ยผมตัวตึงผมตัวตึง
ภาพคลิปใหม่และคลิปช่องทางการสนับสนุนทางก่อนครับอย่าลืมซื้อเสื้อนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ไป